ครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้บีนะคะแฟมกับพี่เต้ยอยู่กันที่
FIT ONE GYM ครับ ตอนนี้ FIT ONE GYM ก็มีย้ายเข้ามาอยู่ตรงตึก หกสิบหก นะครับ ก็อยู่ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยครับก็สามารถ
อืม
search ได้เลยว่า หกสิบหก Tower ก็มาตามนั้นได้เลย ก็จะมีที่จอดรถแล้วก็มีเดินทางสะดวกเนาะ มี บี ที เอส มีอะไรอ่ะ
ใช่
นี้ก็จะมาฝึกให้ดูนะครับ แล้วก็รีวิวเครื่องที่นี่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
วันนี้เราจะฝึกอะไรครับ
วันนี้ฝึกอกกับหัวไหล่ค่ะอืมวันนี้พี่เต้ยจะเป็นคนนำเลยว่าเราจะฝึกยังไงบ้างแล้วก็แฟม
อ่า <laughs> ขอเป็นพี่เต้ยนำแล้วกันครับคนนี้ ถ้าเกิดเป็นอกไหลต้องต้องคนนี้เลยครับ
เรื่องอุปกรณ์เนี่ยมีที่น่าสนใจหลายตัวเลยครับเดี๋ยวแฟมเนี่ยจะเป็นคนแนะนำแนะนำเพราะว่าแฟมเป็นเจ้าของยิมนะครับ
อืม
โอเคครับได้ครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วจะจะมีใครพูดถึงอันนี้ไหมครับเนี่ย
ครับ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
อยากจะซูมลึกๆโค้ชเข้ามาโค้ชเข้ามาเออนิ้วอันนี้เป็นเวของอัลฟานะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเคล็ดลับกล้ามใหญ่ของทุกคนเลยนะครับ แต่ละคนก็กินกันแต่
ใช่
มีรส
บางทีอาจจะไม่ค่อยได้โพสต์
มีรสอะไรบ้าง
มีรสมอคค่าครับ มีรสสตรอเบอรี่ มีรสนมคาราเมล แล้วก็มีรส
มะพร้าว
มะพร้าวอ่ะอร่อยทุกรสเลยครับ สามารถสั่งได้จากตัวแทนทุกคนเลย
แล้วถ้าใครมาที่ FIT ONE GYM ก็สามารถซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ
อ่ะที่นี่ก็จะมีสต็อกไว้ครับ
ใช
ก็คือ่เดินมาหยิบได้เลย
อืม
ขอบคุณครับอ่ะมา
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยไหม
มา
อ่ะไปครับก็เวลาเซตตัวก็ให้ทำท่าเป็น position นี้นิดนึงใช่ต้องต้องเก็บสะบักขึ้นมาตรงนี้ก่อนครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอันนี้ก็จะกางออกมาเป็นสามเหลี่ยมสักประมาณห้าทีก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้มันมีหลายท่าเนาะอันละห้าทีคือตอนที่เรามีการเล่นอกครับเราใช้กล้ามเนื้อด้านหน้าเนาะแต่ว่าตอนที่เราเล่นกล้ามเนื้อด้านหน้ากล้ามเนื้อข้างหลังอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับฐานฐานของเราในการผลักถ้าเกิดเรามีการ warm ข้างหลัง warm ไหล่นิดนึงข้างหลังขยับง่ายขึ้นแล้วก็มีการ warm up ตอนที่เราเล่นอกอ่ะจะดันได้ดีขึ้นและไหล่จะรู้สึกแน่นขึ้น
อ๋อโอเค
ป้องกันการบาดเจ็บ เบาๆ
แล้วถ้าที่ที่เป็นแบบนี้ที่เขาทำกันนะ
อ๋อจริงๆคล้ายๆกันก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมุมนี้ก็คือคล้ายๆกับมุมนี้ครับ
ครับผม
อืมคล้ายๆกันเลยอันนี้
อืม
เป็นกล้ามเนื้อเอ่อไหล่ข้างในอืม
วีลองทำ
ชื่อไหม
แล้วแบบนี้อ่ะ
แบบนี้อะครับแบบนี้ก็ดีครับ
อันนี้อันนี้ทำอะไร
ทำแล้วได้อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ใช่ใช่ครับโหบีบสลังแน่นมากเลยครับ
ไป เราต้อง
อืม
อ๋อยกยกขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ยกขึ้นมาเลย
อันนี้เราต้อง warm แบบอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆก็ดีนะครับก็บิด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 นิดนึงให้มันกล้ามเนื้อตรง forearm มีการ warm นิดนึง
อืม
ไปครับพี่เต้ยท่าแรกครับมา อันนี้ก็ เอาลงมาหน่อยไหมอันอันนี้มันจะประมาณสี่ห้าองศาปกติเราเล่นกันที่เท่าไหร่สามสิบมั้ง พี่เต้ยเล่นเท่าไหร่สามสิบป่ะอ่ะสามสิบองศาก็จะน่าประมาณนี้
ใช่
เน้นอกบนเนาะอกบนมาเป็นท่าแรก ก็บอร์ดตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะ ตรงตรงจุดที่มัน support ตรงข้างหลังนะครับมันจะทำมาเล็กมาเล็กนิดนึงตรงนี้มันจะมีรอยบากนิดนึงทำให้ตอนที่เราทำพวกท่า press อะศอกเราจะลงมาได้ลึกขึ้นไม่ติด ไม่ติดพวกนี้ไม่ติดด้านข้าง
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นเบาะใหญ่บางทีอาจจะติดนิดนึง อ่ะมา พี่เต้ยครับมา ห้าสิบ
ก็บีก่อน
ได้อ่าได้ค่ะมา
แปลว่าระยะเนี่ยเวลาเวลาที่เราลงลึกไปสุดกับกับลงแค่แบบว่าตั้งฉาก
ผมว่าจากประสบการณ์นะผมเคยพยายามลงลึกมากๆ
ครับ
แต่ว่าพอมันลึกมากแล้วอ่ะบางทีอ่ะส่วนตัวของผมนะ
ครับ ครับผม
บางทีเหมือนกับอกบนอ่ะมันหลุดมันหลุดระยะการทำงานไปนิดนึง
ครับ
ทีเนี้ยผมว่าคิดว่ามันขึ้นอยู่ความยืดหยุ่นของแต่ละคนแนะนำว่าตอนลงให้ลงช้าๆแล้วจับ feel ตรงอกบนให้ได้ถ้าเกิดอกบนอ่ะ feel อกบนมันขาดเมื่อไหร่ก็คือให้เราหยุดตรงนั้นก่อนแสดงว่าเราอาจจะมีการตึงอ่าก็คือณตอนนั้นก็คือให้เราเล่นแค่นั้นไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยๆไปยืดพอยืดแล้วเราเริ่ม feel มากขึ้นก็คือค่อยๆลดลดระยะลงมาก็ได้ให้มันให้มันกว้างขึ้น
คือช้าๆเพื่อจับ feel
ใช่ช้าๆแล้วก็อาจจะลงไม่ต้องลึกมากช่วงแรกเพราะผมเคยแล้ว แบบว่าตอนนั้นตอนนั้นเหมือนไม่ค่อยได้ warm แล้วมันตึงๆนิดนึงแล้วผมพยายามลงลึกลงลึกมากๆแล้วกลายเป็นว่า feel ตรงไหล่เอออกบนอ่ะมันมันหลุดออกแล้วมันไปโดนไหล่หน้า
อืม
พี่เต้ย warm ยี่สิบเลยเหรอ
นั่นนี่
ไม่เวลาผมมองถ้าเกิดว่าผมเป็นน้ำหนักสูงสุดผมจะเฉลี่ยให้ได้ประมาณสี่ห้าเซตไปที่ห้าเซต
แฟ้มสิบสองจุดห้าเองเหรอ
ใช่ <laughs> ผมขอค่อยๆ comeback ครับขอเน้นกายภาพก่อน
เหมือนจังหวะตอนที่ต้านก็จะ ช้าพอตอนขึ้นก็จะ
เร็วขึ้นนิดนึงใช่ครับ
มันเป็นตัว explosive ให้กับ
โอ้ย อกบีโคตรสวยอะ สวยมาก
นี่ถ้าแข่งกับผู้ชายนี่น่าจะได้เลยนะ
ได้ ขึ้นอยู่กับกติกาเลยแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปวัดบนเวทียังไงก็ชนะ
อ่ะ
นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนภายนอกมองเรากันยังไงวันนี้ก็อยู่ อยู่แต่กับทีมก็แต่ละคนก็บึ้มบึ้มทั้งนั้น โหนี่คือขนาดเขาไม่ได้กินข้าวมานะครับเนี่ย ว้า
ชิลเวอร์
กี่ทีครับพี่เต้ย
ลื่น smooth เหมือนใส่จาระบีมา
อืม
โอ้ไม่ได้นับด้วยนี่ไม่ได้นับด้วย
ไม่นับด้วย
เหมือนเพื่อสี
แล้วจะเกิด
จริงๆผมอ่ะ ครับ อ่ะต่อเลยครับ
เล็กน้อย
อ๋อเกิดการขิงเล็กน้อย จริงๆไม่จริงๆที่ที่ไม่นับจริงๆไม่ใช่ว่าเล่นเยอะอะไรนะนับไปนับมาเล่นแค่แปดที
เอาลืม
<laughs> ลืม
ระวังไฮดรอลิกเลยนะมาก
ถ้าสมมติเดินเจอข้างนอกจะรู้สึกไง จะมองไหมแบบจะรู้สึกไง
โอ้นอนยังไง บ้านกินเลยเป็นอาหารเลยนะ
อย่างแรกผมสงสัยก่อนเลยเออ เวลานอนนอนตะแคงนอนยังไง
เอ้ยเออปัญหามาก
ทุกคนคิดเหมือนกันเห็นไหมไม่ใช่ไม่ได้คิดคนเดียว
อ๋อนี่ก็ นี่คือผมนึกว่าผมคิดอยู่คนเดียวว่าทำไมว่าทำไมตัวเราเองมีปัญหาจังวะเวลานอนตะแคง
ยังถามพีเตอร์อยู่เลยค่ะนอนยังไงเออ
ไปซื้อหมอน
ใช้หมอนยังไงอยู่ตอนนี้
ที่มันไม่นุ่มมาก
ต้องหมอนขิงแล้วค่ะยัดนุ่มไม่แข็ง
ครับ ที่หนักไหม
เมื่อกี้ได้สิบห้าค่ะ
หนักไหมรู้สึก
ได้เพิ่มได้ค่ะ
นะ
มากเลย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าได้ค่ะมา
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ห้าสิบเลยเหรอ
ไม่เสียเวลาแล้ว
เค
โหเหรอ
เล่นให้เด็กมันดู
อือหือ
อันนี้เต้ยไฮดรอลิกใช่ไหมนี่เดี๋ยวเจอแฟ้มเอ่ออะไรดีลิฟต์ตกเดี๋ยว
ไฮโดรเจน
ไม่เล่นปุ๊บไม่มีไฮดรอลิกลิฟต์ตกเลยร่วงทีเดียว ไม่ได้อยู่ อ่าบีโฟกัสโฟกัส
โหลดสิบหก
เราก็พี่เต้ยเขาจะพูดถึงสาระใช่ไหมเราไม่เรานี่
จับ
ใหญ่มากเลยอ่ะแน่นมากเลยอ่ะ
ก็จับอย่างนี้
แน่นมากเลยอ่ะ
แล้วก็ลูก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับ ต่อไปตามผมมา
โอเค
โอเค มามาเฮ้ย
เหนื่อยหนักหนักหนักน้ำหนักครั้งน่าจะเป็นครั้งแรก ที่เคยโดนสามห้าสามห้าก็จะประมาณ เอาคูณสองจุดสองก็จะเป็นน้ำหนักปอนด์
ขอบคุณครับ
แปดสิบปอนด์แต่ประมาณเจ็ดสิบห้าได้ เจ็ดสิบห้าปอนด์ เนี่ย
โชว์หน่อย
ดูแฟนดีกว่าห้าสิบโล
โอ้โอ้
ดันไว้ดันไว้ ดัน
โอเค
จอเบาะหัวแน่นมาก มันดูแบบ
เออ
นะมันแน่นอ่ะ
มันแน่นจริงแล้วแล้วมันเบาด้วยขึ้นขึ้นย้ายง่ายอ่ะเนี่ย
อืม